สามชุดแล้ว
จะเหลือไม่จับอ่ะไปจับก่อนดิ
ตัวนี้สวยนะครับไปจับนะครับสัมผัสขอซับ ขอซับเด้อขอซับจากนี้ไปขอให้ลูกมีกินมีใช้ตลอดกาล มีที่ทำกินมีที่อยู่อาศัยมีที่พักผ่อนมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ขอให้ลูกสำเร็จตลอดกาล จากนี้ไปเราจะถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าหินดอกเห็ดนะครับ
หินดอกเห็ด
หินดอกเห็ด
ถือกล้องไว้ไม่ไม่ต้องกดมันถ่ายวีดีโออยู่
รอดครับรอดรอดเข้าไปเลยครับ
อันนี้เก็บเก็บงูเนี่ยครับ
เจ้าถ่ายตรงตัวจีพี่
เออเดี๋ยวถ่ายตัวจี รีบถ่ายรูป
เข้าไปถ่ายครับตัวนี้สวยครับจะเป็น ประตูเห็ดดอกเห็ด
ถ่าย
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ไม่ไม่ไม่ที่ถึงขนาดนี้ครับอยู่ขนาดนี้ครับ ไม่ได้คุณชอบก็ได้ครับเอาแค่นี้ก็พอครับผมจะได้เห็นรูปที่สวยครับผม